อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมทริปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับกับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลา หมายเดิมครับท่านผู้ชมอ่างเก็บน้ำห้วยไฮครับทาง อำเภอผาขาวครับ เดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมมาดูสภาพน้ำในทริปนี้ครับ น้ำออกจะดู ไม่ค่อยใสเท่าไหร่เหมือนวันนั้นนะครับท่านผู้ชม เนื่องจาก น่าจะเป็นเพราะอากาศที่ หนาวขึ้นครับ ทางจังหวัดเลยก็ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มจะหนาวขึ้นแล้วครับหนาวช่วงเช้าครับแล้วก็จะร้อนใน ช่วงกลางวันครับ สำหรับทริปนี้ก็กะจะมาตามล่าหาปลานิลใหญ่เช่นเคยครับ ซึ่งผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วสำหรับหมายนี้ครับ หมายนี้ปลานิลจะตัวค่อนข้างโตครับจะมีตั้งแต่2กิโลถึง3กิโลครับ สำหรับทริปนี้จะตามหาปลานิลตาม ป่าสลาย แถวตรงกลางอ่างตรงนู้นครับท่านผู้ชมแล้วก็จะยิงไป ป่าบัวตรงนู้นครับจะมีป่าบัว หมายโดยรอบก็ ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับทีนี้ เมื่อเราพร้อมกันแล้วไปดำน้ำยิงปลากันเลยครับท่านผู้ชม Pharn Diving ครับ ภาพใต้น้ำเลยครับ ตกขาวตัวนี้
ครับท่านผู้ชม ส่วนหมายตรงนี้นะครับ ผมจะตามหาปลาตรง สลายครับท่านผู้ชม สลายใต้น้ำจะเยอะมากครับหมายนี้ครับ ถ้าไปตรงที่ไม่มีสลาย ตรงกลางน้ำมันจะน้ำไม่ค่อยใสนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมา ตามหาปลาตาม สลายบ้างครับท่านผู้ชม ส่วนทริปนี้ผมก็ใช้ หัวฉมวกยิงปลาของsalvimarครับจากร้าน RKK ครับ Spear Fishing ครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับหัวฉมวกสำหรับท่านที่สนใจก็ เข้าไป เลือกซื้อเลือกหาได้ครับที่ร้าน RKK Spear Fishing ครับ เพราะผมชอบตรงที่ว่าเขาจะมีสองแง่งครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เคยอธิบายไปแล้ว แล้วก็ หัวตรงนี้ครับ ยิงไกลจะค่อนข้างจะแม่นยำครับ จะลองใช้หัวตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ดำ ตามป่าสลายตรงนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาพื้นที่ที่โล่งๆแล้วก็ดำหาปลาครับ ตรงที่มีสลายครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม Let's go ครับท่านผู้ชม ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการดำน้ำยิงปลาหมาย อ่างเก็บน้ำห้วยไฮครับทริปนี้ผมไม่ค่อยเจอปลานะครับ เจอก็ น้อยครับ สำหรับทริปนี้ผมยิงพลาดเยอะครับเนื่องจากผม ปล่อยลมออกจากฉมวกยิงปลา ออกเยอะครับเลยทำให้ยิงไม่ค่อยจะถึงครับเพราะ เวลาโหลดลูกแล้วทำให้โหลดลูกยากผมก็เลยปล่อยลมครับทริปนี้มาดูผลงานในทริปนี้ครับท่านผู้ชม ผมยิงปลานิลมา 4-5 แต้มครับท่านผู้ชมแล้วก็ ยิงกระสูบน้อยมา1ตัวครับ ปลานิล หมายนี้จะตัวค่อนข้างโตครับท่านผู้ชมจะมีตั้งแต่2 กิโลกว่าๆครับ โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ มาตามล่าหาปลานิลก็ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ การดำน้ำยิงปลา หมายอ่างห้วยไฮ ต้องมีแก้มือครับสำหรับทริปนี้ครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ จะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ